สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ วันนี้มาที่วัดงานวัดนาแขมนะคะ โอ้พ่อแม่อยู่ตรงนี้นะคะ พ่ออยู่นี่นะคะ นะคะ อันนี้ ลูกสาวคนโต เพิ่งมาถึงกันนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้ว พ่อ พ่อแมสออกก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เดี๋ยวจะมีการสืบชะตาก่อนนะคะ ประมาณ9 โมง ไปไหน
พ่อจะนั่งหน้า
ไปไหน
พ่อจะนั่งหน้า
ไปไหน
พ่อจะนั่งหน้า สีนวลอ่ะ
แมสออกดิ
หืมเอาออกมา
ไปไหน ไปไหน ไปนั่งข้างหน้าเหรอ
ไปแต่
อ่ะ
ได้
เดี๋ยว
โอ้ตกตา
แม่มา พ่อจะไปนั่งข้างหน้านะคะ
สำหรับพี่น้องที่จะร่วมกันสืบโหราชะตาที่นั่งตั้งหน้าศาลา สลับได้นั่นเดี๋ยวไปเอาลงนะครับเนอะเดี๋ยวจะบอกคือเวลาทุกเจ้าเพราะวันนี้จะมีการส่งเคราะห์อยู่
นั่งตรงนี้เหรอ
นะครับได้ฝั่งเอาลงมาเตือ
นั่งนี้เหรอ ฮะ
นั่งตามเก้าอี้ก่อนดึกถ้าได้เวลาผมจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์
ไหนหันหน้ามาดิโอเค ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว จ้า
คือเอาได้ใส่ในหัวตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนกันไปตามมัธยาศัยกันก่อน ท่านที่จะสืบชะตารถนั่นเมตตาเอามาจอดไปที่ บริเวณลานหอระฆังเนอะเดี๋ยวกรรมการก็จะลงได้ไปฮือนะครับ
เอานิ้วมาใกล้ๆหน้าหน่อยดิ
แต่ละท่านเนาะ ฉะนั้นก็เจ้าของรถที่นำรถมาสืบโหราชะตาจอดบริเวณข้างๆหอระฆัง
พี่หนุ่ยมา ไหนไหน
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
ด้านหน้าศาลาธรรมสังเวชก็ได้นะครับ
เฮ้ยหัวชนหัวชน
หัวชน
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ล่วงได้สายสิญจน์ไปที่รถของท่านละ
เช้าสายจีนพี่โยนมายัง
เหงื่อออกเต็มเลยร้อนอ่ะ พระยังไม่มานะคะ
ไปไหนอ่ะ เออเลี้ยงมาเลยเนาะ เออเลี้ยงมาเลยเนาะเลี้ยง